เขาอยู่นานแค่ไหน กี่ปีล่ะ กี่ปี ที่เขารู้จักกันมา เขาเคยร่วมทุกข์ร่วมสุข เวลาเขาท้อเขาปรับทุกข์สารทุกข์สุขดิบ แล้วก็คนเราเนี่ย คือการให้ใจกันนะครับ รู้ไส้รู้พุง รู้ไส้รู้พุงกันมา จะก้าวดีครับผม มันเป็นอะไรที่น่ากลัวนะ ถ้าวันหนึ่งเขามาการันตีให้นะคุณเห็นไหมว่า ใครบางคนออกไปแล้วเขาก็พยายามบูลลี่ ร้อยเอ็ดออกจากชีวิตเขาไปเขาก็พยายามบูลลี่นะ บูลลี่ว่าเฮ้ย ผัวเมียสองคนเนี่ยชอบตบตีกันตอนกลางคืนก่อนมีเซ็ก อ้าวเป็นอย่างนั้นไปอีก เราไปรู้แล้วไปนั่งดูเขาอยู่บนเตียงกันเหรอเอ้า แล้วใครบางคนพูดได้ยังไงอ่ะก็ชอบตบตีกัน ก่อนมีอะไรกันอีกอ้าวแล้วไอ้ร้อยเอ็ดมันเล่นของใส่ ทำของใส่โน่นนี่มันนับถือโน่นนั่นนี่มันเป็นหมอลำมาก่อนเอ้า แล้วไปว่าเขาทำไมนี่ จำเป็นต้องว่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของร้อยเอ็ด แล้วสาวผมทองล่ะโอ้ยสาวผมทอง อยู่กันมานานเคยไปแวะเวียนมาโอ้โหซื้อของเพราะรักเขาอยู่กินกันคนเรานะครับ คนเราเคยนั่งกินเหล้า เคยนั่งกินเบียร์คนเมาเนี่ยครับ เวลามันเมาเวลามันพูดอะไรมันก็พูดมาจากใจเหล้าเบียร์มันคือละลายพฤติกรรม ขนาดตัวตุ่นมาที่หมู่บ้านไกลปืนเที่ยงยังพากันมากินเหล้าอยู่ที่เถียงนาไอ้ไหลเลย ไหลต้องการกินอะไรอ่ะ ไหลต้องการกินเบียร์เหรอกินเหล้าเหรอเดี๋ยวเขาซื้อมาให้ เพราะต้องการอะไรต้องการให้เราเมาแล้วให้เราพูด คนเราเมานะมันชอบพูดความจริงไงมันไม่มีคือมันไม่มีสติ มันก็พูดตามจิตใต้สำนึกมันเนี่ย ดังนั้นแล้ว คนที่เคยกินเหล้าด้วยกันบ่อยมาก ระหว่างสาวผมทอง กับอดีตสามี กับผู้หญิงคนหนึ่ง คุณลองคิดดูสิว่า สาวผมทองเขามีอะไรอยู่ในมือ เขาไม่ได้มีเงิน เขาไม่ได้มีทอง แต่เขามีข้อมูลว่ามึงเป็นคนยังไง มึงเป็นคนยังไง ความสำคัญของสาวผมทองก็คืออยู่กับมึงมานานมาก แล้วมึงก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นอย่างยิ่ง สังเกตนะครับผู้หญิงคนหนึ่งถ้าไม่สำคัญมันจะไม่นั่งกินเหล้าด้วย มันจะไม่นั่งกินเบียร์ด้วย มันจะไม่กินให้คนอื่นเห็นแต่ถ้ากินให้เห็น แสดงว่าเชื่อใจ พี่ยูโร แหมหนูไม่เคยดื่มโอ้โห มันหนูพุกหรือหนูแผงตายเลย <laughs> หนูไม่เคยดื่มเลยเหรอโอ้ตายเลยหนูหายเอาค่ะหนูไม่เคยดื่มค่ะหนูหายเอาค่ะ หนูไม่เคยดื่มค่ะหนูหม่มลึดเลยเลยค่ะ ทีนี้ลองคิดดูนะ ลองคิดดูว่า เรื่องอะไรก็ตามที่มีกระแสเกิดขึ้น แล้วคนที่เคยอยู่กับเขามาการันตี ผู้ช่วยจอณดาวพลูโตก็เป็นเพื่อนกันมานาน ไปนั่นมานี่ด้วยกัน ทุกคนถ้าการันตีในเรื่องเดียวกัน เวลาขึ้นสู้กันอยู่บนศาลไกฟง คุณลองคิดดูสิว่าศาลไกฟงจะเชื่อใครศาลไกฟงจะเชื่อใคร แล้วเขาก็ต้องถามว่า คนที่มาเป็นพยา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 นเนี่ย เคยอยู่กับเขาไหมเขาจะบอกเคยอยู่มา2 ปี 3 ปี 4 ปี ล้วนแล้วแต่มีความน่าเชื่อถือทั้ง นี่แหละคือสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญไม่เกี่ยวกับนาฬิกา ไม่เกี่ยวกับกระเป๋า ไม่เกี่ยวกับเงิน มันเกี่ยวกับเวลาที่มีคนอยู่กับไม่อยู่กับคุณเธอนะถ้ามีประเด็นถามขึ้นมาว่าอ้าวทุกคนที่เคยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเขาเคยนินทาญาติพี่น้องตัวเองไหมถ้าเกิดว่าทุกคนบอกว่าเคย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 หมดแสดงว่ามีคนมาการันตีหลายคนว่า คุณเป็นคนชอบนินทาญาติพี่น้อง ความเสียหายเกิดขึ้นหรือยัง คนก็จะมองว่ามึงเนี่ยชอบไปนินทาญาติพี่น้องให้คนอื่นฟัง แล้วคนก็จะมองว่าคุณเป็นคนอย่างไร ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องออกมาต่อคอนเทนต์ก็ได้ แต่นั่นคือ FC เขาเห็นแล้วว่าอ๋อคนที่เคยไปอยู่กับใครบางคนแม่งเป็นคนอย่างนี้เหรอ ถ้าเกิดว่ามีคำถามโผล่ขึ้นมาว่า <coughs> คนที่เคยไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งใครเคยได้ยินผู้หญิงคนนั้นเล่านินทาว่าร้ายให้กับบิดาและมารดาบ้าง ทุกคนบอกว่าโอ๊ยเป็นเรื่องปกติด่าพ่อด่าแม่เนี่ยโอ้กูขี้เกียจฟังแน่พ่อแม่ไม่ยุติธรรม พ่อแม่ใส่ร้ายเขา พ่อแม่ไม่มีความเป็นธรรม พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนที่เคยอยู่กับเขาเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมทุกคนบอกว่าเออได้ยินอ้าวนั่นแหละคือเรื่องสำคัญ ไม่มีใครออกมา save คุณว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินนะเขาก็เป็นคนดีนะคือไม่มีคนไปย่องคุณไงไม่มีคนไปยกยอปอปั้นว่าคุณเป็นคนดีแล้วทีนี้ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย กับสาวผมทองไม่ได้เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับว่า ถ้าเกิดว่าเขาออกมาบอกว่า เอ้ยอ้าวผู้ช่วยจอ ผู้หญิงคนหนึ่งก็เคยนินทาด่าเขามา ให้สาวผมทองฟัง สาวผมทองว่ากินเหล้าไปแล้วกูขี้เกียจฟัง นั่งด่าคนนั้นนั่งด่าคนนี้ เอ้า คุณเป็นคนยังไงเนี่ย คุณเป็นคนชอบนินทาลับหลังเพื่อนเหรอ ขนาดไอ้ไหลนั่งแดกเหล้ากันอยู่ เพื่อนช่างคืบมึงอะเพื่อนช่างคืบมึงเพิ่งเดินกลับบ้านไปงานกับโบเฮ็ดกี่ข้านกับกี่ข้านเมียมันกี่ข้านมันกี่ข้านมันยังไปซื้อเบียร์กินอยู่แม่โอ้ยบักคืบเอ้ยเอามากินมึงหูจักบ่เขามาหยังเอาไปหยังมายืมเงินกูแหม่มายืมเงินกูแหม่ขี้ข้านแหม่โอ้ยเฮ็ดงานกับบ่แล้วมายืมเงินกูแหม่เอ้า เขาเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านปุ๊บนินทาปั๊บ ว่าช่างคืบหน้าดาวพลูโตมายืมเงิน เอ้า ตอนนั่งกินอยู่ด้วยกันทำไมมันก็พูดกับเขาดีอยู่ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น ผมถึงบอกแล้วไงว่าสิ่งที่มีคนออกมาจากชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนั้นความสำคัญมันอยู่ที่ว่าทุกคนที่ออกมาจากเขาเนี่ย โดนเหมือนกันไหม โดนเหมือนกันหรือเปล่า เขาต้องการมาการันตีในเรื่องพวกเข้าใจไหม ว่าคุณเคยเว้าพื้นคนนั้นเว้าพื้นคนนี้ นั่นแหละ มันคือความสำคัญ เวลาถ้าเกิดว่าสาวผมทองออกมาพูดในเรื่องประเด็นนั้นประเด็นนั้นประเด็นนี้ขึ้นมา ทุกคนก็จะออกมาการันตีแล้วทุกคนที่มาการันตีล้วนแล้วแต่หนึ่ง เคย support เขา สองเคยอยู่กับเขามา เคยรักเคยให้ใจมาแล้วทุกคนก็โดนเหมือน ทุกคนก็โดนเหมือน มันเป็นในลักษณะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนต้องการว่าเฮ้ย ทุกคนต้องการอยากจะรู้ว่า เอ๊ะสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเหมือนกันไหมวะ มันเหมือนกับพี่สอเสืออยู่ในนิทานเรื่องนี้ โดนหลอกให้ไปสร้าง แต่สุดท้ายแล้วก็คือคอกแพะก็เป็นตกเป็นของคนอื่นแล้วกูก็เจ็บตับ แล้วกูก็ไม่ได้อะไรแล้วกูก็ โดนด่าไม่พอเขายังไปหาอีอยู่ต่างประเทศมาด่าอีกเขาก็รักษาสิทธิ์เขารักษาสิทธิ์ไปฟ้องแล้วยังมาเยาะเย้ยถากถางอีกแหมทั้งเจ็บทั้งเหม็น มันเป็นในลักษณะนั้น มันเป็นในลักษณะนั้น มันจะอยู่ในกลุ่มของคนที่ เขาเรียกอะไร ถูกกระทำ หรือโดนหลอก มันเป็นไปในลักษณะนั้นอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ อยู่ในโมเมนต์คนโดนหลอกใช้ไง อ้าวคนนี้มีเงินอ้าวหลอกใช้เงิน คนนี้มีความรู้หลอกใช้ความรู้ มันเป็นอย่างนั้น เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกก็ฆ่าขุนพล หมดผลประโยชน์เมื่อไหร่กูเขี่ยทิ้งทันที นี่คือสิ่งนี่คือสโลแกนของ เสร็จนาฆ่าโคถึก แต่ก่อนโอ้ยซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ มาแจกตา ทำไมต้องมาหาทุกวันล่ะ แต่ก่อนขี่รถมานู่น มาเฝ้าไอ้ไหลอยู่ที่นา ทำไมต้องมาทำไปเพื่ออะไร เพราะต้องการไม่ให้คนอยู่ในครอบครัว ไปพูดจาดีกับพ่อเพลหรือแม่นางเอกเพราะไม่ต้องการให้ไปเป็นพยานให้